สวัสดีค่ะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะดิฉันศศิวิมลพงษ์เพียรค่ะเป็นนักการตลาดรุ่นใหม่นะคะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ศูนย์ OTOP Trader นะคะหรือเรียกว่า OTOP ชลบุรี Outlet นะคะที่โลตัสพัทมอนะคะอยู่ในส่วนของอำเภอเมืองนะคะอยู่ตรงเขตอมตะนครนะคะที่โลตัสพัทมออีกครั้งนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะมาชมนะคะสินค้าภายในร้านนะคะที่เรียกว่าครบองค์ประกอบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสินค้าหมวดสมุนไพรไม่ใช่อาหารนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ อาหารหรือว่าของตกแต่งบ้านนะคะแล้วก็ของใช้นะคะจะมีในส่วนตั้งแต่ราคาหลักสิบเป็นต้นไปเลยจนถึงหลักร้อยนะคะวันนี้ทุกท่านนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกท่านนะคะไปเข้าชมสินค้า ภายในร้านนะคะ อยู่ที่ถ้าเกิดท่านใดนะคะมาที่โลตัสพัทมอนะคะจะอยู่บริเวณ C1 Book นะคะตรงข้ามชั้น 2 ขึ้นบันไดเลื่อนมาจะเจอเลยค่ะจะอยู่ตรงข้ามกับ C1 Book พอดีเลย เราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าด้านในเตรียมพร้อมหมดแล้วค่ะไปเลยค่ะไปเลย ตอนนี้นะคะก็มีสินค้าราคาพิเศษมากมายเข้ามาเจอหน้าร้านปุ๊บจะเจอโซนสินค้าพิเศษนะคะเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสุดพิเศษช่วงนี้อยู่บ้านนะคะมาร์กหน้าไม่ได้ไปไหนนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสินค้าจากแบรนด์ Natural Essence นะคะที่เป็น กาแฟนะคะสปาขัดผิวหน้าแล้วก็มีธนาคารนะคะตัวนี้ซึ่งราคาพิเศษมากๆเลยใช้ได้ หลายครั้งค่ะประมาณ 5-6 ครั้งอะค่ะตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา 25 บาทมี 2 สูตรนะคะสูตรแรกคือกาแฟสปาขัดผิวหน้านะคะตัวนี้ 25 บาทอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นธนาคารนะคะขัดผิวหน้าทำความสะอาดผิวนะคะตัวนี้ค่ะจะช่วยขจัด สิวเซียนนะคะสิ่งสกปรกนะคะที่อยู่บนใบหน้าเรานะคะ แนะนำวิธีการใช้นะคะก็1อาทิตย์หนึ่งมาร์คสักประมาณ 2-3 ครั้งผัดนะคะ พยายามผัดวันเว้นวันก็ได้ค่ะตัวนี้นะคะตัวแรกนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะสบู่10ทองไพรสบู่ในตำนานนะคะของชาว OTOP ชลบุรีนะคะตัวนี้ปกติจะอยู่ที่ราคา120 บาทนะคะวันนี้เราไม่ขาย120ค่ะเราขายก้อนละ70 บาทเท่านั้นค่ะก็คือตัวนี้ค่ะเป็นสบู่สมุนไพรสูตรโบราณช่วยทำความสะอาดผิวร่างกายค่ะตั้งแต่ หัวนะคะใบหน้าจรดเท้าสามารถใช้ได้ทุกจุดของร่างกายเลยตัวนี้นะคะจะให้ความ ความเย็นนะคะ สดชื่นแล้วก็ไม่อุดตันไม่ระคายเคืองผิว เพราะว่าเขาทำมาจากสมุนไพรตัวนี้นะคะ
อ๋อโทษนะครับท่านผู้ชมถามว่าอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่โลตัสพัทมอนะคะอมตะชลบุรีของเรานะคะ ตอนนี้เรามาไลฟ์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ติดวิกฤตการณ์โควิด 2019 ฉะนั้นทุกท่านที่ชมไลฟ์อยู่ที่บ้านนะคะ สามารถ CF ผ่านหน้าจอไลฟ์ได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ แชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เข้าไปทุกกลุ่มเลยค่ะ เราไม่บังคับกลุ่มกดแชร์กี่ครั้งก็ได้ค่ะ ถือว่าตอนนี้เราอยู่ชั้น 2 นะคะ พอทุกท่านจอดรถปุ๊บขึ้นมาชั้น 2 ตรงข้าม C1 Book จะเจอศูนย์ OTOP Outlet ชลบุรีของเรานะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นศูนย์รวมสินค้ามากมายเลยค่ะ จากจังหวัดชลบุรี และที่สำคัญก็ยังมีสินค้า OTOP จากจังหวัดอื่นก็มีนะคะ ที่มาเป็นศูนย์รวมของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสินค้าตัวต่อไปนะคะ ท่านใดมี เขาเรียกว่ามีข้อสงสัยสินค้าตัวไหนเข้ามาถามได้เลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะยินดีตอบคอมเมนต์นะคะ ถัดมานะคะตรงโซนด้านนี้นะคะก็จะเป็น เขาเรียกว่า กรอบรูปนะคะ รูปมงคลต่างๆนะคะ ใช้ตกแต่งบ้านขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าห้องนอนหิ้งพระประดับนะคะ บารมีของบ้านนะคะ ตัวนี้ เขาเรียกว่ากรอบรูปเนี่ยช่วยเสริมฮวงจุ้ยนะคะ เสริมพลังงานของบ้านให้เราแบบร่ำรวยเรียกทรัพย์ เรียกบารมีอำนาจนะคะ ตัวนี้นะคะก็ ถ้าเกิดท่านใดสนใจรูปภาพไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะ จะอยู่ที่ราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้น ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันอุ้ยทำไมมันแพงจังอะไรอย่างนี้ ไม่แพงนะคะ เป็นงานเนี้ยบนะคะ อยู่ที่ 899 บาทนะคะ ถ้าเป็นภาพพระองค์นี้นะคะ อยู่ที่ราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของรูปฮวงจุ้ยต่างๆนะคะ ก็อยู่ที่ราคา 899 ทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ถึงพันเลย ซึ่งมองว่าถูกมากๆค่ะ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะซื้อไป ประดับบ้านนะคะ หรือว่าของขวัญขึ้นบ้านใหม่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ โควิดอาจจะ นำรูปไปเสริมบารมีของบ้านไล่โควิดไปเลย <laughs> ถัดมานะคะก็อยู่ในส่วนของโซนอาหารนะคะ เรามีตัวนี้นะคะ น้ำจิ้มสองนาง ตัวนี้ค่ะเป็นสินค้า OTOP ของจังหวัดชลบุรีนะคะ จะมีด้วยกันนะคะอยู่ที่ราคาขวดละ 45 บาทนะคะ จะเป็นสูตรที่ รสชาติที่ลงตัวสูตรแซ่บเผ็ดกำลังพอดี แล้วก็ผสมด้วยงานะคะ ตัวนี้ท่านใดสนใจสามารถ CF เข้ามากันได้นะคะ 45 บาท พร้อมส่งนะคะ ค่าส่งก็คิดตาม ขนส่งไปรษณีย์นะคะไปรษณีย์ไทย EMS Flash นะคะ ได้หมดเลยค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็มาในส่วนของ ข้าวกล้องไรเบอรี่ดีกว่าค่ะอาม่าตัวนี้นะคะจะเห็นว่า ตัวนี้นะคะเป็นข้าวกล้องไรเบอรี่ปลอดสารพิษมีทั้ง2ไซส์นะคะไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะตัวนี้นะคะผสมกับข้าวที่เราหุงก็จะอร่อยมากๆเพราะว่าดิฉันเคยลองแล้วค่ะตัวนี้นะคะ40 บาทถ้าท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอได้เลยค่ะ นำไปผสมกับข้าวขาวที่บ้านเรานะคะแล้วก็หรือว่าใครสายคลีนก็ห้ามพลาดนะคะตัวนี้40 บาทข้าวกล้องไรเบอรี่ เพราะว่าเขามีอุดมสารที่อยู่ในข้าวกล้องนะคะครบถ้วนมากๆใครที่เป็นสาย healthy ต้อง CF มาเลยค่ะตัวนี้80 บาทนะคะ เขาบอกว่าคุณประโยชน์อะค่ะ ช่วยลด อาการนะคะเสี่ยงต่อโรคมะเร็งแล้วก็ในส่วนของการเกิดโรคหัวใจนะคะแล้วก็หลอดเลือดนะคะแล้วก็ในส่วนของคนที่ควบคุมน้ำตาลในอาหารนะคะหรือว่าควบคุมระดับไขมันนะคะตัวนี้ก็ตอบโจทย์ของทุกท่านนะคะช่วยกินนะคะแล้วก็ มีสุขภาพที่ดีในส่วนของอุดมไปด้วยวิตามินและเส้นใยอาหารนะคะตัวนี้เขาตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนของป้องกันโรคมะเร็งลำไส้เนาะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถ CF เข้ามาได้มีราคา40 บาทและ80 บาท40ไซส์เล็ก80ไซส์ใหญ่มี2ไซส์ค่ะตัวนี้นะคะ ถัดมากันต่อที่ ชาใบขรุนะคะ อาจจะมองว่าเอ๊ะมันคืออะไร มันคือในส่วนของ สินค้านะคะจาก เขาเรียกว่าเทศบาลคลองตำรุนะคะอำเภอเมืองชลบุรีเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นยาอายุวัฒนะตัวนี้นะคะต้านอนุมูลอิสระลดน้ำหนักลดเบาหวานความดันนะคะ อยู่ที่กล่องละ100 บาทนะคะตัวนี้
ข้างในเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรา
ข้างในเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เป็นนี่ใบอย่างนี้นะคะซึ่งใบเนี่ยค่ะเคยได้ดมแล้วแล้วคือตอนนี้เปิดมากลิ่นหอมชามากค่ะ คือทะลุกล่องติดกล่อง อันนี้นะคะ100 บาทต้มกินนะคะก็ ช่วยเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรในท้องถิ่นเนาะที่ปลูกด้วยกรรมวิธีธรรมชาตินะคะตัวนี้ สรรพคุณคือถ้าเกิดท่านใดนะคะต้องการลดน้ำหนักนะคะหรือว่าเบาหวานความดันนะคะต้านอนุมูลอิสระเช้าๆนะคะชงน้ำมาตื่นเช้ามาก็กินนะคะก็จะทำให้รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยสดชื่นแล้วก็ช่วยขจัดต้านอนุมูลอิสระแล้วเราก็สามารถไปทำงานได้อย่างมีความสุข ตัวนี้นะคะช่วงโควิดอย่างนี้นะคะก็สามารถกินเขาเรียกว่าทำให้สุขภาพดีขึ้นด้วยแล้วก็ดื่มน้ำที่มีประโยชน์เนาะต่อร่างกาย100 บาท CF กันเข้ามาเลยค่ะเพราะว่าสินค้านะคะมีจำนวนจำกัดนะคะ แต่ว่าท่านใดสั่งเยอะๆก็จัดส่งตามออเดอร์นะคะต้องรอออเดอร์นะคะ100 บาทค่ะ จึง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 ไม่มีกระดิ่ง <laughs> ถัดมานะคะเราจะมาในส่วนของ สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารบ้างดีกว่าค่ะตัวนี้นะคะซึ่งบอกเลยว่าเยอะมากๆตั้งแต่หัวจรดเท้ามาที่ตัวแรกดีกว่าค่ะที่หัวก่อนเนาะ ซูมมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแชมพูสมุนไพรครีมนวดนะคะคู่กันนะคะ ของอัญชันของแบรนด์ Natural Essence นะคะตัวนี้นะคะเป็นอัญชันท่านใดที่มีปัญหาผมหลุดร่วงนะคะแล้วก็ ผมบางผมไม่เงางามนะคะตัวนี้ช่วยได้นะคะราคา75 บาทนะคะ CF ผ่านไลฟ์นี้นะคะก็อยู่ที่ราคา75 บาท แอดมินพูดจนเหนื่อยนะคะก็ F มานะคะเป็นกำลังใจให้นะคะตัวนี้นะคะแบรนด์ Natural Essence เนี่ยเขาขึ้นชื่อมากๆเรื่องสมุนไพรยืนหนึ่งในเรื่องสมุนไพรนะคะบอกเลยว่าปังมากๆเพราะว่า สามารถเข้าไป search ใน Facebook ได้เลยว่าแบรนด์เนี่ยค่ะก็คือขายดีอันดับหนึ่งเลยของ ผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะเพราะว่าแอดมินใช้แล้วดีมากๆหอมแล้วก็ไม่เป็นสารเคมีนะคะที่สำคัญขึ้นห้างมีทั้ง ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแม็กเวลู
ตั้งว่าเสง
ตั้งหัวเสงแล้วก็เซ็นทรัล ตาม
จรัญไง
ช้อปปี้ก็มีค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ search เข้าไปเลยค่ะมีโปรโมชั่นอยู่ที่หน้าเพจนะคะสามารถติดตามกันเข้าไปได้นะคะแบรนด์ Natural Essence นะคะ มีหลายสูตรด้วยกันนะคะนี่เป็นสูตรอัญชันขวดละ75 บาทเท่านั้นค่ะถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของ สบู่ น้ำผึ้งนะคะแล้วก็มีในส่วนของ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำผึ้งขมิ้นแท้นะคะลดการอักเสบของผื่นผิวผดนะคะที่ขึ้นบนใบหน้าเราช่วงหน้าร้อนนี้ผิวนุ่มชุ่มชื่นเมื่อใช้แล้วนะคะแล้วก็ ขาวเนียนน่าสัมผัส เขาเคลมมาว่าอย่างนี้นะคะบอกเลยว่า สบู่น้ำผึ้งขมิ้นแท้ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ก้อนละ30 บาทเท่านั้นค่ะคุณจะได้ถึงความที่เนียนนุ่มชุ่มชื่นผดผื่นลดหาย30 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดี100 คนดูค่ะเข้ามาชมกันเยอะๆนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะถ้าเกิดท่านใดมาชมย้อนหลังก็สามารถ CF กันเข้ามาได้ทัก inbox ตอบแชทพร้อมมากค่ะแอดมินตอนนี้นิ้วว่างมากค่ะตอนนี้ ในส่วนของสบู่มิราโกนะคะ แบรนด์เขาเนี่ยแบรนด์ตัวนี้นะคะ confirm มาว่าใช้สารสกัดธรรมชาติ 100% แล้วก็ในส่วนของสบู่มังคุดนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าท่านนะคะ100 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นก้อนใหญ่นะคะ จะช่วยขจัด สิ่งสกปรกบนหน้านะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติด หน้ามันสิวขึ้นผดผื่นอะไรเงี้ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ใช้นะคะก็คือใช้ได้นานแล้วก็ ประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนนะคะล้างหน้าด้วยสบู่ก่อนล้างเมคอัพเสร็จปุ๊บล้างด้วยสบู่ต่อนะคะ ก็ช่วยประทินผิวให้หน้าของท่านนะคะ ขาวใสไร้สิวนะคะ ในส่วนของ จะเห็นว่ากล่องนะคะก็คือจะเป็น packaging ที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็ เป็นสินค้าจากอำเภอศรีราชานะคะ ของ แบรนด์ชื่อว่ามิราโกนะคะ ในส่วนของถัดไปก็จะเป็นสบู่ขัดผิวสมุนไพรนะคะ ก็เป็นของแบรนด์มิราโกเช่นกันค่ะ จะมีด้วยกันถึง 3 สูตรนะคะ ที่เป็นกล่องละ 60 บาทนะคะ มีเป็นสบู่ขัดผิวสมุนไพร อันนี้จะเป็นพร้อมใยนะคะใยขัดผิว แล้วก็สบู่มะขามนมสด และสบู่เปลือกมังคุดนะคะ เป็นไซส์ขนาดพกพานะคะ เวลาไปเที่ยวไหนหรือว่าไป พกติดกระเป๋าไปล้าง เวลา อยู่ต่างจังหวัดเนาะลดสิวและผิวกระจ่างใสเปลือกมังคุดนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้ค่ะ ที่สำคัญคือช่วงนี้ไม่ว่าจะหน้าไหนๆยุงก็เยอะ ยุงก็ ไตรไหลตอมเขาเรียกว่า กัดเนาะตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์นะคะ ของสเปรย์หอมกันยุงนะคะ ของแบรนด์ Natural Essence เช่นกันค่ะตัวนี้นะคะ เขาเคลมมาว่า 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะตัวนี้นะคะ ในเซ็ต มีให้ลักษณะตั้งแต่พกพาไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ ของดีที่คุณคู่ควรนะคะ ตัวนี้นะคะ ฉีดแล้วไม่ระคายเคืองผิวนะคะ อยู่ที่ราคา 59 บาทไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ไซส์กลางจะเป็น 85 บาท ไซส์ใหญ่ 165 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาเวลาฉีดเข้าไปอะค่ะ คือให้ทั้งความหอมเพราะยุงมันไม่ชอบกลิ่นของตะไคร้ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญบำรุงผิวไปด้วยในตัวเลย ที่สำคัญก็ในส่วนของ ขวดใหญ่สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวเลย ตัวนี้นะคะ 165 บาทใช้ได้นานแรมปีค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของท่านใดที่ CF สนใจมา CF เลยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่านะคะ แล้วก็ใน เดี๋ยวเราจะมา มี test ทดลองไหมคะ
ถ้าสำหรับใครที่ต้องการที่จะทดลองนะฮะก็สามารถเข้ามาใช้ในไซส์เล็กได้ที่ราคา59 บาทนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับและในช่วงนี้ที่ เดี๋ยวอากาศร้อนเดี๋ยวฝนตกเนี่ย item นี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะ ยุงลายยุงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดไข้เลือดออกได้นะครับจึงเป็น item หนึ่งที่น่าติดไว้นะครับผม ครับและถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของ ผลิตภัณฑ์นะฮะ ผลิตภัณฑ์จากนาโนนะครับเป็นนาโนเทคนะครับผมอันนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นของดีของบ้านเราเลยก็ได้แต่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับซึ่งของนี้เนี่ยจะเป็นของที่มาจากบริษัทจากนักเคมีโดยตรงเลยนะฮะโดยนักเคมีตรงนี้เนี่ย เขาได้เคลมมาว่าสมุนไพรแต่ละอย่างของเขาหรือเคมีแต่ละอย่างของเขาเนี่ยไม่เป็นพิษภัยต่อมนุษย์แน่นอนใช้แล้วแบบไม่กัดผิวไม่เข้าปอดเป็นสารธรรมชาตินะฮะ
สารธรรมชาติ สเปรย์กำจัดกลิ่น
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ป้องกันและกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับผมโดยคุณสมบัติหลักๆของเขาเนี่ยก็จะเป็น ทำมาจากนวัต
อ่ะค่อยๆค่อยๆค่อย
กรรม ที่สามารถป้องกันและ กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้นะครับเช่นกลิ่นเหม็นอับกลิ่นเชื้อราแล้วก็
ๆอืม ก็ฉีดได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
แบคทีเรียต่างๆนะครับใช่ฮะและอันนี้เขาเคลมมาว่าเขาป้องกันได้ 99.99% เลยนะฮะ
อืมคุ้มค่ากับราคาไหมนี่
ซึ่งเขาติดมาขนาดนี้เนี่ยแล้วเขาได้รับ
อ๋อมีตัว test ด้วยนะอ่ะแล้วเหรอ
เขารับได้มาตรฐานต่างๆเนี่ยผมว่าไม่เกินจริงแน่นอน 99.99% เนี่ย
ก็คงทดสอบกันมาแล้วเนาะ
ครับผม
โอเค
ถัดมาเนี่ยเอ้ยใครอยากได้ที่ใส่ของใส่ปากกา
อ๋ออเนกประสงค์
อันนี้ผมว่า ถ้าสมมุติคนที่สำนักงานเราเนี่ยก็อาจจะไปใส่ปากกาใส่ทิชชู่หรือใส่ของแบบเล็กๆน้อยๆบนโต๊ะเพราะแบบ ถ้าไม่อยากให้โต๊ะรกอะไรอย่างนี้ผมว่าใช้ได้นะฮะโดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่30 บาทเองนะ
ตัวไหนคะ
เนี่ย30 บาทเนี่ย
อืมมีหลากหลายสีสามารถ CF ได้เลยเนาะ
ใช่ครับแล้วที่เรารู้เนี่ยจากที่เราไปลงพื้นที่มาหลายๆที่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสินค้าประเภทนี้เนี่ยกว่าจะได้ออกมาชิ้นหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาแบบเป็นวันเหมือนกันนะซึ่งราคา30 บาทซื้อเขาได้เป็นวันเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยช่วยอุดหนุนเขากันหน่อยเพื่อเป็นการเสริมสร้างกำลังใจและรายได้ให้กับผู้คนในชุมชนนะครับในส่วนนี้ครับ ถัดมา จะเป็นสินค้า ของ Natural Essence Store นะครับผมอันนี้ถือว่า
อันนี้ตัวนี้ขายดีมาก ป้าหมูบอกมาเองเลย
ใช่เป็นสินค้าที่ขายดีมากแล้วลูกค้าหรือคนในสำนักงานเราเนี่ย
ต้องกลับมาใช้ใหม่
เรียกว่ากลับมาตำกันบ่อยๆเลยก็ได้นะฮะนี่นะฮะจะเป็นสมุนไพรหอมจากดอกจันนะครับอันนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับซึ่งสูตรก่อนหน้านี้จะเบาบางแต่สูตรเนี้ยเจ้มจนฮะ
อืมเจ้มจนคืออะไรคะ
เข้มข้นนั่นแหละครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับเป็นสมุนไพรหอมดอกจันนะครับกลิ่นหอมมากครับ
อืม
ไม่ได้กลิ่นฉุนแบบตีหืจมูกแบบแสบไปหมดเลยอันนี้ไม่กลิ่นแบบ
ไหนมีตัว test ไหมคะเนี่ย
มี
ไหนแอดมินลอง test ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะขออนุญาตถอดแมสนะฮะ กลิ่นแบบละมุนละมุนนะฮะ
อ่าขอดูข้างในหน่อยข้างใน
นี่ฮะเห็นนะจะมีเป็นดอกแก้วไม่ได้เป็นแบบ
อ๋อ
ผงโง่ๆฮะข้างในเห็นไหมจะเป็นเนื้ออย่างนี้ฮะจะเป็นเนื้อที่มีความละเอียดเป็นเนื้อแบบเราเห็นแล้วเป็นสมุนไพรเนี่ย
อืม สมุนหอมจากดอกจันเนี่ย
อันนี้
เดี๋ยวขอดูกล่องหน่อยนะ
ถ้าใครซื้อเนี่ย
แพคเกจจิ้ง
จะมีแพ็กเกจจิ้งอย่างนี้นะฮะ
ช่วยอาการยังไงบ้างนะช่วยอาการยังไงบ้างคะ
ครับโดยนี้นะครับช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนทั่วไปเนี่ยแหละครับแล้วก็จะเป็นสำหรับใครที่ รู้สึกไม่ชอบอากาศร้อนเนี่ยพกเป็น item หน้าร้อนจริงๆนะฮะเป็น item หน้าร้อนเลยแหละใช่ช่วยผ่อนคลายเวลาแบบคุณแบบโอ้ยไปแออัดแอร์ก็ไม่มีไปลมก็ไม่มีอันนี้ช่วยได้แน่นอนครับ
ของต้องมี อืม ของดีอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะน้องตัก
โอ้ยราคา30ราคาเริ่มต้นที่ 29 บาทเองนะครับ
100 กว่าบาทอ๋อเท่าไหร่นะคะ
29บาทครับสำหรับ
ไหนตัวไหน29อ๋อตัวเล็ก
กระปุกเล็ก 29เริ่มต้นนะฮะ
แต่ถ้าซื้อตัวใหญ่จะคุ้มกว่าไหมคะ
ใช่ซื้อไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะอยู่ที่ 39บาทนะครับ
37 39 บาทอ๋อเพิ่มอีก10 บาท
37บาท39บาทประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ packaging นี้ก็คือเป็นราคาที่
สวยๆเลย
สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
ก็เป็นซื้อของเป็นของฝากใช่ไหม
ใช่อันนี้จะเป็นแพ็คหลายกระปุกนะครับผม โอ้ย Natural Essence นี่มาแรงนะครับหลายสินค้ามากเลยนะครับที่นี่แสดงว่าต้องขายดีแน่นอนฮะ
ตัวนี้ป้าหมูรับประกันมาเองเลยว่าขายดีมากๆเลย
ใช่ครับ อุ้ยฝุ่นไม่เกาะเลยนะฮะเนี่ย
นี่เราอยู่กันที่ไหนเนาะ
เราอยู่ที่OTOP Outlet ชลบุรีนะครับอยู่ที่ Lotus Plus Mall อมตะชลบุรีนะครับผม
ชั้นสองเนาะ
ตั้งอยู่ที่ชั้น 2 ของ Lotus Plus Mall ชลบุรีอยู่ตรงข้าม
ที่
Secret Book Center นะครับผมขึ้นมาที่ชั้น 2 เจอ Secret Book จะเห็นอยู่ตรงข้ามเลยครับผมสามารถเข้ามาแวะเวียนหรือเข้ามา
เป็นศูนย์รวมกระจายOTOP ทั่วประเทศเลย
อันนี้จะเป็นศูนย์รวมจะมีสินค้า OTOP ทั่วประเทศนะครับแต่ส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยจะเป็นสินค้า OTOP ชลบุรีซะมากกว่าครับผมแต่ถัดมานะฮะใครว่าสินค้า OTOP นี่ต้องเป็นสมุนไพรหรือเป็นอะไรเสมอไปไม่จำเป็นครับนี่
อันนี้
ไอออนฮะ
อืม
ไอออนฮะ ที่อาบน้ำอ่ะ
แชมพู
ที่อาบน้ำสุนัขครับผม
<laughs>
สุนัข
ก็คือถ้าไม่มีรูปนี้ก็คือกะจะไปหยิบเป็นหนึ่งขวดเหรอคะ
สุนัขน้องแมวเนี่ยใช้ได้แน่นอนอุ้ยแล้วของ
อืมเดี๋ยวลองดูสะอาดสะอาดเลย
คนไทยด้วยนะครับผมเป็นแชมพูสมุนไพรนะฮะเป็นสมุนไพร
อืม
ที่สามารถทำความสะอาดน้องหมาและน้องแมวได้นะครับผมเป็น
น้องหมาน้องแมวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ละสูตรเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับโดยสูตรที่เราจะพูดถึงสูตรแรกเนี่ยคือสูตรน้ำผึ้งและนมผึ้งนะครับผม
อ๋อ
โดยสูตรนี้เนี่ย ผมเคลมมาเลยว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยขนนุ่มแน่นอนนะฮะ
ต้องชอบแน่นอน
นุ่มลื่นแน่นอนครับ
ใครที่มีน้องอะเนาะ
ใช่ขนไม่พันกันแน่นอน
อ่ะแอดมินเลี้ยงเองรู้สึกยังไงอะตอนนี้
โอ้ยรู้สึกว่าอยากไปตำสักขวดเพราะตัวที่บ้านก็เน่ามากเลยฮะ
<laughs>
ครับสูตรถัดมานะครับเห็นนะ
ไอ้สุดกันมา
สูตรถัดมาจะเป็นสูตรสมุนไพรสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นสูตรขมิ้น อัญชันนะฮะ
อืม
ใช้บำรุงผิวหนังเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ แมวหรือหมาท่านใดเนี่ยที่มีขนยาวนะเช่นแบบไซบีเรียหรือจะเป็นเปอร์เซียอะไรเงี้ยที่ขนเขายาวๆเนี่ยบางทีขนเขาเป็นสังกะตังไง ถ้าเอามาใช้สูตรนี้เนี่ย ช่วยลดการเกิดสังกะตังและทำให้ขนเขาเนี่ยเรียบแป้ไม่เป็นก้อนนะฮะครับสูตรถัดมานะครับจะเป็นสูตร เป็นสูตร ใบน้อยหน่านะฮะอุ้ยแปลกนะฮะไม่ค่อยเห็นเลยนะครับที่เอาใบน้อยหน่ามาทำเป็นสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้ยผมว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับสูตรนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นสูตรน้ำผึ้งสูตรอัญชันอะไรทั่วไปเนี่ยแต่นี้แบบแปลกแล้วค่อนข้างที่จะน่าใช้เลยนะครับผม
คนดูอย่าเพิ่งออกไปไหนนะตอนนี้เหลืออีก5 นาทีนะ
ครับเหลืออีก5นาทีนะครับคนดูอย่าเพิ่งออกนะครับตอนนี้เราก่อนที่จะลงไลฟ์เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษหรือ
ใช่
อะไรนิดหน่อยไว้เซอร์ไพรส์ทุกท่านนะครับผมสูตรต่อมานะครับจะเป็นสูตรโอ้สีสันสวยงามมากเลยนะครับเป็นสูตร ไอออนอัญชันนะครับผมเป็นสำหรับสัตว์เลี้ยงสูตรพิเศษเลยนะครับ สำหรับใครที่กลัวว่าสุนัขหรือหมาแมวของทุกท่านเนี่ยจะแพ้แชมพูหรืออะไรนะสูตรนี้จะเป็นสูตรอ่อนเยาว์อ่อนโยนครับจะทำให้ผิวของสุนัขเนี่ยหรือน้องแมวเนี่ยไม่ระคายเคือง
อืม อ๋อเพิ่มความขาวด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ whitening ครับ
อ๋อเป็นออกอัญชัน
แต่ต้องสุนัขที่มีสีขาวนะฮะไอตัวสีเทานี่คือไปใช้ก็ไม่ขาวอยู่ดีนะครับ
อันนี้เป็นของ OTOP ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับเป็นของ
โอ
OTOP ชลบุรีเลยครับผม
้ อืม
ก็ผมบอกแล้วว่า OTOP ชลบุรีเนี่ยไม่จำเป็นต้องแก่ไม่ต้องเป็นต้องสมุนไพรน้องหมาน้องแมวเขายังมีของ
ก็ตอบโย
OTOP เลย
ใช่
เราไปต่อกับสินค้าประเภทไหนกันดีครับพี่มีนครับ
นี่ดูตัวนี้ไหมเนี่ยของชลบุรีนะ เป็นของที่ระลึกของฝากช่วงนี้ได้เลยนะเนี่ย้
โอ อันนี้ถือว่าเป็นของมงคลชนิดหนึ่งเลยนะฮะ
โถผ้าไหม ใช่ใช่ใช่
ซึ่ง มันทำยากนะฮะ
ใช่แล้วก็สวยงามด้วย
ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่าโถผ้าไหมครับโดยโถผ้าไหมเนี่ยเราอย่าบอกอุ๊ยราคาแพงจังเลยกรอบแค่นี้เองเหมือนตลาดนัดเลยคุณอย่าไปพูดอย่างนั้นนะนี่ของ
อืม
OTOP มันใช้ฝีมือมันต่างจากของที่ผ่านกรรมวิธีจากโรงงานนะครับไม่ใช่ของจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเป็นของทำมือทั้งนั้นเลยนะครับผม
อืม
โดยราคาของเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่850 บาทนะครับผมโดยเป็นไซส์เล็กเนี่ย เห็นไหมครับเป็นของมงคลที่สามารถเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องได้เลยครับแล้วถ้าใครคิดว่าเอ้ยอยากได้ของที่มันมีบารมีมากกว่านี้เนี่ยผมแนะนำให้เป็นงี้เลยครับ
อืม
เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของเราเลย
รัชกาลที่ 9นะครับแล้วก็จะเป็นรัชกาลที่5นะครับ
อืม
สีค่อนข้างที่สวยๆเลยครับเป็นสีชมพูบานเย็น
อืมอันนี้ก็ของหมดแบบ ระบบราชการเขาสามารถซื้อฝากนายซื้อฝากอะไรได้เนาะ
ใช่ครับเป็นแบบให้เจ้านายให้คน
ของที่ระลึก
ญาติมิตร ใช่ครับเป็นของที่น่าสะสมอีกอย่างหนึ่งนะครับผม
อืมนี่เหลือหมวดอะไรบ้างนะ
เราก็ไปในหมวดของสารตะกร้าสารไปแล้วหมวดของ สมุนไพรไปแล้ว สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารไปแล้วสมุนไพรที่เป็นประเภทอาหารไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวฝากร้านหน่อยเนาะป้ายไปปิดร้านก่อน ขอฝากร้านหน่อย
ครับเดี๋ยวเราก็ขอฝากร้านไว้นิดนึงนะครับใครที่สนใจสินค้า OTOP นะครับสามารถติดต่อได้ที่ OTOP ชลบุรีนะครับ เพจ OTOP ชลบุรีนะครับหรือสามารถเข้ามาได้ที่โลตัสอมตะพลัสมอลล์นะครับอยู่ที่ชั้น2นะครับตรงข้าม C1 Book Center นะครับนี่ครับ ชื่อร้าน OTOP Outlet ชลบุรีนะครับผม
อื ถือว่าและหนึ่งรายได้อะไรนะ
ครับ ครับโดยก่อนที่เราจะจากไปเนี่ยเราขอฝากเอาไว้นิดนึงนะครับว่าสามารถซื้อสินค้า OTOP 1 ชิ้น
ช่วยกระจาย
เพื่อ ช่วยกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนให้มีกินมีใช้หลายครอบครัวครับสวัสดีครับ